ดีค่ะ สวัสดีจ้า พี่น้องนางดาวแฝดเดนมาร์กด้วยจ้า วันนี้วันเสาร์ วันเสาร์เดียวใดมื้อนี้วันเดียวใดลูกเป็นโอเดอร์อะไรดี
Hvad er det?
ว่าเดย์ดี
Øh, den ottende. Øh, den ottende lørdag.
อ๋อ วันที่แปดวันเสาร์ว่าฉันว่าลูกว่า
Far, kan jeg komme ned? Bak. Bak, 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 bak.
ให้ค่ะ
Hej mor. Koldt mor.
มันคน
Det er koldt, ja.
สามี
Så hvordan kommer jeg ned med det her?
ผัวเฒ่าค่ะพี่น้องจ้า
Ned.
อันนี้ลูกชายฝาแฝด เออ มีแฟนคลับคนถามมาว่าเป็นหยังคือ คือได้ชื่อว่านางดาวแฝดเดนมาร์ก
Skidt, ja.
Så.
ตอบคำถามเราเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่านางดาวมีลูกแฝดค่ะอันนี้แฝดผู้ชาย ชื่อเอ็ดเวิร์ดไม่เห็นหน้าเลยลูกพี่ตาให้เอ็ดเวิร์ด
Ja.
แล้วก็มาแฝดผู้หญิงค่ะ เอมม่าจะให้เอมม่าลูกสาวค่ะให้ Hvad hedder du?
Hvad?
Emma? Hvor gammel er du?
Seks.
Du tjekker. Er det rigtigt?
Ja.
Ja, หกปีว่าซั่นว่า นี่แหละค่ะที่มาของคำว่านางดาวแฝดฉายานางดาวแฝดเดนมาร์กก็มาจากที่ละที่หลานมีลูกแฝดจ้ะแฝดชายหญิง
Hallo, hallo, jeg kan
อเล็ก อเล็ก
Alex! Ja.
ไห
Far.
อันอันนี้ลูกชายกกค่ะพี่น้องจ้าชื่ออเล็กชื่ออะไรอันนี้เบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์สองอันนี้เบอร์สามอันนี้เบอร์สี่เอา <laughs> ไหเฮนริกครับผมมึงเดี๋ยวพาออกมาเล่นนอกบ้าน สนามเด็กเล่นประเทศเดนมาร์กกับพี่น้องเป็นยังซี่ละนางปานใดก็ออกบ้าน
Det begynder at være våd, så jeg går ned.
เออที่เข้ามาไล่นะหนู
Jeg vil ned.
ฝนตกแล้วพี่น้องจะพาลูกกลับบ้านแล้วอืมเข้ามาไล่นะหนูค่ะแล้วสิไปเยี่ยมมันละมั้ย อืม
Jeg vil godt hjem.
สิไปเยี่ยม
Ah, jeg vil hjem.
สิเข้ามาไล่นะหนู
Nej, jeg vil ikke.
มึงดูลูกชายหลานมาจากเมื่อบ้านพี่น้องจ้าผู้ไหนหันหน้ากล้องดูเนี่ยผู้ไหนฉันมีหมวกอยู่นะฉันมาย่านดอกฝนตกว่าฉันว่า หืม Skal vi hjem nu eller hvad? โอเค vi går hjem nu สันลูกชายกกว่า อันนี้อเล็กลูกชายเบอร์หนึ่ง อันเขียวๆผมลูกชายเบอร์สองฝาแฝด อันสีชมพูหนึ่งฝาแฝดไม่ยิ่งเบอร์สาม อันน้อยๆแล้วนั้นหันนั่นเบอร์สี่ แปดขวบหกขวบสามขวบ กับผัวห้าสิบแปดขวบ อ้าววุ่นวายแล้ววุ่นวายแล้ว ขออนุญาตพาลูกกลับบ้านก็ได้พี่น้องจ้า ฝากกดติดตามนะเด้อจ้า นางดาวแฝดเดนมาร์กค่ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วเนาะพี่น้องจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ